วันนี้นะคะพาเด็กๆมาลองกีฬาใหม่นะคะ เรียกว่า skimboard นะคะ skimboard คือมันจะมีบอร์ดให้คล้ายๆบอร์ดเวลาเล่น surf อะค่ะ แต่ว่ามันจะทรงจะต่างกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงว่าเป็นยังไง แล้วเขาก็จะมีสนามแบบนี้นี่กว้างๆเป็นน้ำตื้นๆนะคะ ไม่ถึงข้อเท้าเพื่อที่จะให้เอาบอร์ดลงมาไถในสนามอันนี้นะคะ ตัวพื้นเอ่อพื้นสระจะเป็นพื้นยางนะคะ จะปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็บอร์ดจะเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ค่ะบอร์ด จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีไซส์ให้นะคะ ตามขนาดอายุของเด็กแต่ละคน
ไม่มีไซสั้น
อ่ะเดี๋ยวจับให้ดูสิให้พ่อดูหน่อย
แล้วไซเตอร์ ไม่มีไง
L
ไม่มี
พื้นพื้นเขาเป็นอะไรครับพี่ตั้น
ไม่ใช่บางอันเนี้ย
เป็นยางเหรอ
ใช่
หืม อ๋อเป็นเหมือนยางอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นยางแล้วก็แค่มีตรงตัว
อ๋อ
สีฟ้าคอด
โอเค ก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ระหว่างรอคุณครูนะครับ พอดีเรามาถึงก่อนเวลา สนุกกันใหญ่
เป็นยังไงบ้าง พอถือแผ่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมครับ
แม่
หนักอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับผมน้องเอลตันเมื่อกี้ลองวิ่งดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ พื้นนุ่มไหมลูก
นุ่มนุ่มอยู่ครับแต่แบบแต่วิ่งในนี้ไม่ได้ช้ากว่าวิ่งปกติ
มันจะช้ากว่าปกติถูกไหมเพราะว่า
เพราะมันมีน้ำและดัน
ใช่ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับผมครับ แล้วมันก็จะช่วยให้เราลื่นขึ้นด้วยถูกไหม ไม่ต้องจับแผ่นก็อยู่นะครับ หลังจากนั้นให้เอามือจับนะครับทั้งคู่ ตรงนี้นะครับ เอาจับเท่าที่เราถนัดเนาะ จับเท่าที่เราถนัด อย่าสั้นเกินไป ก้าวขาที่เป็นขาหลังของเรา ออกไปหนึ่งก้าวนะครับ ตัวแผ่นจะอยู่ที่หน้าขา พร้อมยกแผ่น เตรียมตัวโยน โอเค เริ่มตรงกันแล้วนะครับ สไลด์ โอ้ยังแตะไม่ถึงยังแตะไม่ถึงนะครับ สไลด์ โอเค กระบอกกันทั้งคู่
อันนี้เป็นวิธีฝึก้
โอ
นะครับเผื่อกรณีที่น้องเขาล้ม
ยหมดเรี่ยวหมดแรงกันหมดเรี่ยวหมดแรงกัน
เด็กๆจะได้ รู้วิธีลงพื้น
ให้น้ำหนักอยู่ที่ก้นนะครับผมครับไหล่ตรงเอวตรงนะครับกางแขนได้นะครับผมครับอ่ามาหนึ่งสองสาม โอเคเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วแต่ตอนนี้ ของน้องตั้นที่พอเวลาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแผ่นมันเอียงออกมาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราก้มหน้ามากเกินไปถูกไหมครับ โอเค เริ่มสไลด์ตรงแล้วนะครับ เยี่ยมครับ โอเค นี่ตรงมาตรงมา โอเค
สนุกไหมครับพี่ตัน
สนุก
ทำแบบสั้นนะครับครับ
เริ่มเริ่มเล่นได้ยังหรือว่ายัง
ไป
เริ่มเล่นได้แล้วค่ะ
เหรอ
โอเค ตรงเริ่มมา อย่าลืมนะครับถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าก่อน แล้วดึงน้ำหนักกลับมาตรงกลางนะครับ โอเค สองสามไป โอเคสองสาม ขึ้น โอเค
นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ฝากครูป๋อมแนะนำนิดนึงว่ากีฬานี้เป็นกีฬาอะไรยังไงเล่นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับยินดีครับจริงๆแล้วกีฬานี้เรียกว่ากีฬา skimboard นะครับจุดกำเนิดเนี่ยเริ่มต้นมาจากอ่าทางฝั่งอเมริกาเขาสมัยก่อนเนี่ยอย่างพวก
ค่ะ
lifeguard เวลาเขาจะออกไปช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าผู้ที่ประสบภัยทางน้ำนะครับตามชายหาดอย่างเงี้ยเขาจะใช้วิธีวิ่งไปแต่บางทีเนี่ยมันไม่ทันการเขาก็เลย
อืม อ๋อ
ใช้ adapt นะครับผมครับจากสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นแผ่นคลื่นนะครับผมครับแผ่น
ค่ะ
surf อย่างเงี้ยก็ใช้เป็นแผ่น skimboard แล้วก็วิ่งปาแล้วก็โยนออกไปวิ่งออกไปนอกทะเลนะครับเพื่อที่จะไปช่วยผู้ประสบภัย
อ๋อ ค่ะ
นะครับตัวกีฬา skimboard เนี่ยจะเล่นนะครับจริงๆเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการเล่นเซิร์ฟในทะเลจะแตกต่างกับการเล่นเซิร์ฟในทะเลอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเซิร์ฟในทะเลเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะต้องว่ายน้ำออกไป
อืม ค่ะ
นอกทะเลถูกไหมครับแล้วรอจังหวะคลื่น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเล่นกลับเข้ามาที่ชายฝั่ง
ค่ะ
แต่ตัว skimboard เนี่ยจะใช้แรงของคนเราเองเนี่ยแหละนะครับเริ่มวิ่ง
อืม
จากชายหาดโยนออกไปนอกทะเลกระโดดขึ้นแผ่นบอร์ดแล้วก็รอคลื่นนะครับตีจังหวะกลับมาแล้วก็กลับมาเหมือนเซิร์ฟก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงชายหาด
ค่ะ อืม อ๋อ ชายหาด
ออกไปนอกทะเลแล้วก็กลับมาที่ชายหาดเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อ
ตัว skimboard เนี่ยจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาเรียกว่า wave skimboard อันนี้จะเล่นกับริมทะเลนะครับผมครับแต่ก็สามารถมาฝึกที่
ค่ะ
skim pool นะครับที่สระ
อ๋อ
skimboard อย่างนี้ได้กับอีกแบบหนึ่งก็คือ flat land skimboard นะครับ Flatland skimboard ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้ว ก็คือเป็น flatland นะครับผมครับเล่นกับน้ำเรียบๆริมชายฝั่ง
อืม อืม
อันนี้จะเหมาะกับเด็กๆหน่อยนึง เพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
สามารถอยู่ในสายตาของผู้ปกครองได้
อืม
นะครับสองระดับน้ำไม่ลึกมาก
อืม
ฉะนั้นเรื่องปัญหาเด็กจมน้ำหรือว่าเรื่องปัญหาที่แบบว่าเด็กว่ายน้ำกลับมาไม่ทันอันนี้จะไม่ค่อยมีนะครับสามจะสนุกด้วยอันนี้เพราะว่าเด็กๆได้วิ่งออกกำลังกายกันริมชายหาดแล้วก็ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยในระดับหนึ่งสำหรับเวลาเล่นชายหาดแต่จริงๆแล้วควรจะมีพื้นฐานที่ถูกต้องก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะเวลาล้มบนชายหาดกับล้มในสระ skim จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าชายหาดเนี่ยเวลาเราล้มเนี่ยมันจะมีเม็ดทรายถูกไหมครับคุณคุณพ่อคุณแม่มันจะเขาเรียกว่ามันจะสีกับตัวผิวหนังเราบางทีอาจจะมีเป็นแผลถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆฉะนั้นเวลาเล่นตามชายหาดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเหมือนอย่าง
อา มันก็จะสีกับตัว อืม
wetsuit แขนยาวขายาวนิดนึงแล้วก็รองเท้า beach นะครับแล้วก็ใส่ไปวิ่งเล่นกันได้อันนั้นก็จะกันปัญหาเรื่องถลงถลอกนะครับแต่ถ้าเล่นใน skim pool อย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าตัวพื้นเนี่ยเป็นยางอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ข้างล่างพื้นอย่างเงี้ยครับมันจะมีเป็นจิ๊กซอว์นะครับเหมือนเป็นจิ๊กซอว์พวกสนามยิมนาสติกสนามมวยอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ อืมใช่ที่รองคลานของเด็ก
ใช่เหมือนที่รองคานของเด็กเลยคุณแม่ฉะนั้นเวลาล้มเวลาอะไรเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
safe แต่ว่าเราก็ต้องล้มอย่างถูกต้องและก็ล้มอย่างถูกวิธีด้วยเช่นกัน
ถูกวิธี ก็ต้องลองให้เด็กๆลองมาเรียนมาจับก่อน
ต้องให้เด็กๆได้มาลองดูกัน
ใช่แล้วก็คือเด็กๆเริ่มกันได้ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
จริงๆแล้วนะครับในส่วนของกีฬา skimboard เนี่ยเด็กๆที่คุณอาป๋อมเคยสอนเลยอายุน้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าขวบห้าขวบก็เริ่มเล่นได้แล้วนะครับที่ถามว่าทำไมถึงแบบว่าเราเริ่มกันเล่นได้ที่ประมาณห้าขวบเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเด็กห้าขวบเริ่มมีแรงที่จะยกตัวแผ่นได้แล้วนะครับสองเรื่องเกี่ยวกับแรงวิ่งแรงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มพอมีแล้วพอสมควรถ้าเด็กอายุต่ำกว่านี้ถามว่าเล่นได้ไหม
ก็เล่นได้ถ้าเด็ก
ก็เล่นได้
ถ้ามีแรง <laughs> ค่ะ
ถ้ามีแรงนะครับผมครับแต่จริงๆก็จะมีวิธีในการในการให้เด็กเล่น
อืม
นะครับหลายรูปแบบด้วยกันถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นน้องที่อายุน้อยหน่อยนึงแต่อยากจะมาเล่นกันจริงๆคือสนใจจริงๆอย่างเงี้ยถ้ายังมีแรงโยนไม่พอมันก็มีเทคนิคอื่นๆที่จะทำให้แผ่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงโยน
อืม
ครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะวันนี้เด็กๆสนุกมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับครับผมครับ